อยากกินสับปะรดปั่นแต่ขอใส่เอซิเคร็ดไปด้วยเราก็ยื่นเอซิเคร็ดให้แม่ค้าหนึ่งซองแม่ค้าเขาก็ปั่นแล้วก็เทเอซิเคร็ดใส่ไปเราก็ได้น้ำผลไม้ที่มีเอซิเคร็ดอยู่ในนั้นเนี่ยค่ะดีมาก
ค่ะ คือเราสามารถแบบผสมในสูตรที่เราชอบได้เลย
ใช่ค่ะผสมสูตรในเราชอบได้เลยเหมือนวันนี้อะค่ะพี่อยากกินนมกล้วยเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนพี่เอก็ซื้อมาฝากจากเกาหลีแต่พี่เอรู้สึกว่านมกล้วยอะมันไม่ได้ช่วยพี่เอผิวสว่างขึ้นมันไม่ได้ช่วยให้พี่เอไขข้อดีขึ้นมันไม่ช่วยให้ฟันแล้วก็ผมพี่เอแข็งแรงขึ้นพี่เอก็เลยต้องเอาเอซิเคร็ดใส่เข้าไปเพราะว่าดื่มทั้งทีต้องดื่มให้มีประโยชน์แต่เราไม่ได้กินแล้วยังหอมชื่นใจแล้วอะค่ะแล้วท่านผู้ชมคิดดูพี่เอจะไม่ใส่ได้ไงวันๆพี่เอขายแต่เอซิเคร็ดใช่ป่ะแล้วพี่เอก็กินทั้งวันอะว่าค่ะนี่
นะคะ ค่ะ ใช่ จริงค่ะจริงๆนมกล้วยในไทยก็ได้นะคะ
ค่ะนมกล้วยในไทยก็ได้นี่ค่ะน้องยุ้ยค่ะเทนมกล้วยใส่เข้าไปอ่ะโอเคพี่อย่างนี้นะคะน้องยุ้ยค่ะแล้วก็กดเลย นี่ค่ะ
ว้าว
นะคะเอซิเคร็ดสูตรนมกล้วยเกาหลีนะคะเอซิเคร็ดผสมกับนมกล้วยนะคะโอ้ยตาย
ใครเคยทานสูตรอะไรแชร์กันมาได้นะคะ
แชร์กันมาได้นะคะใครทานสูตรอะไรอร่อยอร่อยอย่างเนี้ยแชร์บอกพี่เอได้นะคะ อร่อยอ่ะ เหมือนโยเกิร์ตเลยอ่ะ
เหมือนสมูทตี้เลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยค่ะพี่เอ
อร่อยมากเลยอ่ะท่านผู้ชมขาอร่อยมากๆเลยอ่ะ
อร่อยค่ะ
ปักตะกร้าอยู่นะคะโปรดีมากเลยค่ะ10/10นะคะตอนนี้ค่ะโปรดีจริงๆนะคะ
กดตะกร้าแล้วลองไปทำสูตรนี้ดูค่ะ
อร่อย มากๆเลย